อย่าคาดหวังว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ขอให้มั่นใจว่าเธอจะเป็นแบบนี้ไปตลอด ไม่ว่าเราจะเป็นโสด หรืออยู่ในความสัมพันธ์ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเจอเหมือนกัน คือบททดสอบของชีวิต ในหลายครั้ง เวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ มันอาจมีความขัดแย้ง มีความแตกต่าง มีเรื่องที่เราไม่เข้าใจกัน ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่สิ่งหนึ่งที่เราผู้ชายมักทำผิดพลาดกันบ่อยๆ คือการพยายามปรับแก้ แก้ไขอารมณ์ของผู้หญิง หรือปรับเปลี่ยนคนที่เธอเป็น นั่นมีแต่จะทำให้เรื่องมันแย่ลง และไม่ใช่ตัวเลือกของความรักอย่างสูงสุด ทางออกที่ถูกต้อง คือการยอมรับและรักเธออย่างที่เป็น ถ้าเราสังเกตมา ไม่ว่าเราจะคบหากันมานานแค่ไหน มันก็ยังมีเรื่องให้เราต้องปวดหัว ปวดใจ หรือสั่นไหว เป็นปกติธรรมดา บางครั้งมันอาจไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย แต่เธอก็อาจแสดงความอ่อนไหว ความสั่นไหว หรืออารมณ์ที่แปรปรวนออกมาได้ อยากให้เข้าใจว่านั่นคือเรื่องปกติธรรมดา คือเรื่องธรรมชาติของผู้หญิง พลังงานของเธอคือการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด สิ่งสำคัญไม่ใช่การพยายามไปควบคุม ให้อารมณ์ความรู้สึกของเธอเข้าที่เข้าทาง แต่เป็นการยอมรับ ยอมรับความรู้สึกของเธออย่างที่เป็น ยอมรับว่าเธอรู้สึกแบบนั้น อยู่ตรงนี้เพื่อเธอ และรักเธอในแบบที่เธอเป็น เหตุผลที่มันเป็นแบบนั้น ในหลายครั้งเวลาที่ผู้หญิงเขานำอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหวออกมาเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการจากเรา คือการที่เขาต้องการจะพิสูจน์ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะรักเขาอย่างที่เป็นได้ไหม และเราเข้มแข็งพอที่จะปฏิบัติต่อเขาด้วยความรักได้ไหม แต่หากเราไม่มีสติ เราก็อาจจะพลาด อาจจะทะเลาะกัน หรือพยายามแก้ไขเปลี่ยนแปลงเธอ แต่แท้จริงแล้ว ทุกอย่างที่เธอนำมาให้ นั่นคือบททดสอบ เพราะเบื้องลึกแล้วจุดประสงค์หนึ่งของผู้หญิง คือการมาช่วย support สนับสนุนผู้ชายเราให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เพราะของขวัญที่มีค่ามากๆ ที่ผู้ชายเราสามารถให้กับตัวเอง คนที่เรารัก และโลกใบนี้ได้ คือความเข้มแข็ง หากเราไม่เห็นบททดสอบไม่เห็นจุดประสงค์ตรงนี้ เราอาจจะไปผิดทาง แต่ลองนึกภาพ ถ้าเราเข้าใจว่า ความอ่อนไหวของเธอ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา มันเป็นเพียงแค่บททดสอบ ให้เราได้เข้มแข็ง ให้เราได้เป็นความรัก ถ้าเราตระหนักรู้แบบนั้น และทำมันได้ เราเองก็จะได้เติบโตขึ้น สัมผัสได้ถึงความรักมากขึ้น รวมถึงผู้หญิงเองก็เช่นกัน เขาเองก็จะรู้สึกปลอดภัย รู้สึกถึงความรักจากเราได้มากขึ้น เพราะสำหรับผู้หญิงแล้ว ไม่มีอะไรที่จะมีค่ามากไปกว่าการที่เขาได้รู้ว่า ผู้ชายของเขา รักเธออย่างที่เป็น และอยู่ตรงนี้กับเธอ ไม่ว่าเธอจะเป็นแบบไหนก็ตาม นั่นจึงทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย และรู้สึกเป็นที่รัก คำถาม แล้วเราจะปฏิบัติอย่างนั้นได้ยังไง อยากให้เข้าใจว่า นี่เป็นกระบวนการที่เราจำเป็นต้องฝึกฝนไปตลอด มันไม่ใช่ว่าเราจะสามารถ เลือกความรักหรือปฏิบัติต่อเธอด้วยความรักได้เสมอไปหรือทุกเวลา บางครั้งด้วยความเหนื่อยล้า ด้วยความอ่อนไหวของเราเอง เราอาจจะหลงลืมไป และไม่ได้เลือกสิ่งที่มันถูกต้องหรือดีงามที่สุด การฝึกสติ คือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมาก ผู้ชายเราควรที่จะฝึกสติไว้เยอะๆ ฝึกสติอยู่เสมอ เพื่อที่จะสามารถรับมือได้ทั้งกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง และสามารถแยกตัวเองออกจากอารมณ์ความรู้สึกของเธอได้เช่นกัน หากเราฝึกฝนสติอยู่เสมอ ภายในเราจะค่อยๆหนักแน่นมั่นคงมากยิ่งขึ้น และสามารถจะทำให้เรารับมือกับสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี สุดท้าย ขอให้รู้ไว้ครับ ต่อให้เราจะเข้มแข็งขึ้น หรือเติบโตขึ้นแล้ว มันไม่ได้หมายความว่า ทุกอย่างจะจบลงหรือเปลี่ยนแปลงไป คำตอบคือไม่ เธอจะยังทดสอบเราอยู่เรื่อยไป เช่นเดียวกับที่ชีวิต ทดสอบและผลักดันเราอยู่เสมอ ดังนั้น ขอให้เราเป็นความเข้มแข็ง เติบโตอยู่เสมอ เดินทางไปกับบททดสอบ ไปจนกว่าเราถึงจะถึงจุด ที่ไม่สั่นไหวกับอะไรได้อย่างแท้จริง เราไปถึงจุดนั้นได้ เรามีความเข้มแข็งอยู่ในตัวเองครับ